การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีแพะนะครับในช่วง1จนถึง15 กรกฎาคมครับ 2563 นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตากันนะครับว่าคนเกิดปีแพะทั้งหลายนะครับหรือว่านักษัตรปีมะแมนะครับจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับหากท่านใดไม่ทราบนะครับว่าตัวท่านนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้นะครับวันเดือนปีเกิดของท่านแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ในช่วง1จนถึง15 กรกฎาคมก่อนที่เราจะมาเริ่มทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีแพะกันนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สักนิดนะครับจะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตานะครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมหรือเกิดปีแพะนั่นเองนะครับคนเกิดปีแพะครับในช่วง1จนถึง15 กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นกับการทำอะไรที่มาจากพรสวรรค์ความสามารถพิเศษความถนัดของเจ้าชะตานะครับไพ่8เหรียญจะพูดถึงการที่คนเกิดปีแพะนั้นสามารถที่จะทำอะไรได้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของการงานการทำสิ่งต่างๆยิ่งถ้าเป็นงานที่จะสามารถสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้แล้วก็ต้องบอกว่าคนเกิดปีแพะมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นสิ่งเหล่านี้ในช่วง1จนถึง15 กรกฎาคมครับ ไพ่สี่เหรียญครับจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีแพะครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้คนเกิดปีแพะนั้นนะครับลองมองหานะครับช่องทางใหม่ๆนะครับการงานการทำสิ่งต่างๆของคนเกิดปีแพะในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนเกิดปีแพะหลายๆท่านอาจจะรู้สึกไม่สบายใจกับงานที่ทำหรือสถานการณ์นะครับของบริษัทที่ท่านอยู่นะครับหรืออาชีพที่ท่านนั้นประกอบอยู่นะครับก็ต้องบอกว่านะครับหลายๆท่านอาจจะกังวลกับเนื่องด้วยสภาพเศรษฐกิจเนื่องด้วยการงานของตัวท่านที่ท่านทำอยู่หรือบริษัทที่ท่านทำอยู่นะครับแต่ท่านก็ยังไม่กล้าที่จะขยับเขยื้อนไปไหนไพ่ใบนี้จะเตือนให้คนเกิดปีแพะนั้นนะครับลองเปิดตัวเองนะครับลอง มองหาความเป็นไปได้ลองมองหาโอกาสดีๆนะครับที่มีอยู่รอบตัวแล้วคนเกิดปีแพะจะเห็นว่าตัวท่านนั้นยังสามารถที่จะทำอะไรได้อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นกับอาชีพใหม่ๆหรือการทำอาชีพเสริมเพื่อเป็นแผนสำรองให้กับชีวิตของตัวท่านนะครับโดยเฉพาะถ้ามีไพ่8เหรียญขึ้นมานั่นหมายความว่าไพ่ใบนี้สนับสนุนดวงชะตาการงานของคนเกิดปีแพะให้ทำอาชีพเสริมที่มาจากนะครับความสามารถมาจากพรสวรรค์ของตัวท่านนะครับ ทำแล้วจะดีกับตัวท่านเองในช่วง1จนถึง15กรกฎาคม 2563 นี้ครับ สิ่งที่คนเกิดปีแพะจะต้องระวังนะครับคือไพ่ The Tower นะครับ The Tower เนี่ยจะพูดถึงดวงชะตาของคนเกิดปีแพะมีเกณฑ์ที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของดวงชะตาการงานนะครับหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะเจอการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะครับโดยเฉพาะหากใครที่ไม่มีแผนสำรองให้กับชีวิตแล้วแล้วก็ต้องถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ จะต้องลำบากเป็นอย่างมากอย่างแน่นอนหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบ บางท่านจะต้องระวังนะครับการโดนให้ออกอย่างจำใจหรือว่ามีเกณฑ์จะต้องตกงานย้ายงานนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีแพะครับในช่วง1จนถึง15กรกฎาคม 2563 นี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเจอมรสุมในเรื่องของดวงชะตาการงานหรือปัญหาในเรื่องของดวงชะตาการงานก็ว่าได้บางท่านถึงแม้ว่าจะไม่เจอปัญหาในเรื่องของการย้ายงานเปลี่ยนงานแต่ก็จะเจออุปสรรคเจอปัญหาในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องระวังให้มากนะครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีแพะนะครับเรียกได้ว่านะครับนี่คือช่วงเวลาที่กำลังจะหล่อหลอมให้คนเกิดปีแพะนั้นทำอะไรนะครับเพื่อตัวเองสร้างอาชีพใหม่ๆให้กับตัวเองสร้างช่องทางสำรองนะครับสร้างแผนสำรองให้กับชีวิตของตัวท่านเองนั่นเองครับผ่านวิกฤตที่จะเกิดขึ้นในช่วง1จนถึง15กรกฎาคม 2563 นี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีแพะกันบ้างนะครับ มาดูกันว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีแพะหรือปีมะแมนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีแพะหรือปีมะแมนะครับในช่วง1จนถึง15กรกฎาคม 2563 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีแพะหรือปีมะแมนะครับไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงดวงชะตาการเงิน ของคนเกิดปีแพะหรือปีมะแมนั้นในช่วง1จนถึง15 กรกฎาคมนี้นะครับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหาในเรื่องเงินนะครับหรือว่ามีความเดือดร้อนในเรื่องเงินก็ต้องบอกว่าไพ่ราชินีแห่งคทาใบนี้จะพูดถึงมีเกณฑ์นะครับที่คนเกิดปีมะแมนั้นมีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนนะครับในเรื่องเงินนะครับปัญหาในเรื่องการเงินของคนเกิดปีแพะหรือปีมะแมนั้นในช่วง1จนถึง15 กรกฎาคมนี้จะสามารถคลี่คลายปัญหาในดวงชะตาการเงินของท่านไปได้บางส่วนใครที่มีปัญหาหนี้สินหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง15 กรกฎาคมนี้จะรับมือได้ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ว่าก็ยังคงมีเรื่องของหนี้สินหรือว่าในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายอีกหลายๆอย่างที่ยังคงรอคอยท่านอยู่เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายให้มากนะครับจะใช้จ่ายอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีสักหน่อยไพ่ The Hermit นะครับจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแม่นะครับใช้จ่ายอะไรในช่วงนี้ต้องระวังใครค้าขายเนี่ยต้องบอกว่าค้าขายในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างเงียบครับไปแบบเรื่อยๆช้าๆเงินเข้าน้อยทำธุรกิจก็เรียกได้ว่ายังอยู่ในสภาวะที่เงียบงันหรือซบเซาก็ว่าได้นะครับ การเงินของพนักงานบริษัทหรือว่าคนทั่วไปที่เกิดในปีมะแมหรือว่าปีแพะนั้นก็ต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง15 กรกฎาคมนี้จะใช้อะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆให้มากนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินครับไพ่สี่ถ้วยจะเตือนให้คนเกิดปีแพะหรือปีมะแมระวังนะครับมีเกณฑ์ที่จะพลาดโอกาสดีๆในเรื่องเงินนะครับจะมีเกณฑ์ที่จะมองข้ามนะครับโอกาสดีๆในเรื่องเงินนะครับหรือว่า พลาดโอกาสในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับผ่านช่องทางใหม่ๆไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีมะแม่ครับได้ฟังแบบนี้จะต้องแอคทีฟให้มากนะครับกระตือรือร้นให้มากนะครับแล้วก็ตื่นตัวกับสิ่งต่างๆรอบๆตัวอยู่เสมอนะครับใครที่ท้อใจใครที่หดหู่หรือท้อแท้ก็ต้องปลุกตัวเองให้ลุกขึ้นสู้นะครับในทุกๆปัญหาจะมีทางออกรอคอยท่านอยู่เสมอขึ้นอยู่กับว่าท่านพร้อมที่จะก้าวเดินเมื่อไหร่เท่านั้นเองอาจารย์ปอคนเปิดดวงเอาใจช่วยนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมหรือเกิดปีแพะกันบ้างนะครับว่าจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมหรือปีแพะนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 กรกฎาคม 2563 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมหรือปีแพะนะครับไพ่เดสจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่ในช่วง 1 จนถึง 15 กรกฎาคมนี้คนเกิดปีมะแมหรือปีแพะนั้นมีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับต้องระวังนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงเกณฑ์การที่เลิกลานะครับหรือต้องแยกจากกันนะครับไพ่หนึ่งดาบเนี่ยจะพูดถึงให้ระวังปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มาจากการที่เอาแต่ความคิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นที่ตั้งการเอาแต่ใจตนเป็นที่ตั้งของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับจะทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณและคนรักได้นะครับ ไพ่3ดาบบทสรุปในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมหรือปีแพะนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเตือนให้ระวังนะครับมีเกณฑ์จะต้องเจ็บช้ำน้ำใจต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักในช่วง1จนถึง15กรกฎาคมนี้ครับรวมถึงให้ระวังปัญหามือที่3ความสัมพันธ์ที่มีบุคคลที่3มาแทรกกลางนะครับคนเกิดปีมะแมหรือปีแพะจะต้องระวังให้ดีนะครับคนโสดระวังการเริ่มต้นความสัมพันธ์ถ้าจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครในช่วง1จนถึง15กรกฎาคมนี้ไม่แนะนำนะครับมีเกณฑ์จะเจ็บช้ำน้ำใจครับเอาล่ะครับนี่คือดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมหรือปีแพะนะครับก่อนหน้านั้นคือดวงชะตาการเงินและการงานครับคนเกิดปีแพะทั้งหลายครับไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆก็ตามในช่วง1จนถึง15กรกฎาคมนี้ขอให้คนเกิดปีแพะนะครับมีสติให้มากนะครับสติมาปัญญาเกิดนะครับแล้วจะสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงเอาใจช่วยนะครับก็ขอให้ผ่านทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับ จำไว้นะครับว่าการทำนายดวงชะตาก็เปรียบเสมือนกับการเปิดแผนที่นำทางนะครับเปิดเข็มทิศนะครับส่วนการที่จะเลือกเส้นทางในชีวิตของท่านนั้นท่านเป็นผู้เลือกเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้เลือกทางที่ ท่านนั้นจะมีความสุขมากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรวันนี้สวัสดีครับ